สวัสดีสมาชิกนะครับ มีอัลติสตัวพิเศษมาฝาก1คันนะครับ เครื่อง 1,800 ตัว S Sport ปี 2017 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ มีเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีพุชสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มือเดียวป้ายแดง ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ รถโดยรวมสวยครับ ล้อแม็ก 18 ลายเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพดีไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ผ่อน 6,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 339,000 บาทนะครับ รถสวยๆตัวพิเศษนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าสีดำเงางามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในก็สวยภายนอกก็งาม กว้างๆนั่งสบายนะครับ คันนี้เกียร์ขั้นบันได central lock แอร์แบ็ก ABS Disc Brake มีเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ เป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับ ก็ลองชมนะครับ คันนี้รถสวยๆนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เนี่ยเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคนขับนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับ รถสวยสมบูรณ์ครบจบแน่นอน มีพุชสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะไฟฟ้า ภายในสวยสภาพนี้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับรุ่น 1.8 S Sport นะครับ ตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตมีครับ รับรองว่าสภาพนี้ผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ เรียกว่าเป็นน้องเล็กของคัมรี่ก็ได้นะครับ คันนี้ถือว่าสวยครับ กว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับสายโตโยต้านะครับ ในความทนทานอึดถึกทน ใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะครับ อู่ไหนก็ซ่อมได้ อู่ไหนก็ซ่อมได้ครับ ซ่อมไม่ได้ขับเข้าอู่แท็กซี่ครับ จบแน่นอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพโดยรวมสวยครบจบกับราคา 339,000 บาทกับตัวพิเศษปี 2017 นะครับ ออปชั่นพอมี เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สภาพโดยรวมสวยแจ่มนะครับ ชุดแต่งจากโรงงาน ล้อแม็ก 18 เป็นลายนี้เฉพาะสำหรับรุ่นนี้เพียงเท่านั้นนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ โดยรวมสามารถนำไปใช้งานได้อย่างสบายใจ ไมล์คันนี้จะอยู่ประมาณ 190,000 กิโลเมตรนะครับ เข้าศูนย์ดูแลศูนย์จนปัจจุบันประวัติอยู่ที่ศูนย์เลยครับ คีย์เลขทะเบียนขึ้นเลยครับ สวยนะครับ สภาพนี้นะครับ พุชสตาร์ท เบาะไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก เซ็นทรัลล็อก ระบบกุญแจ รีโมทนะครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift นะครับแบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ หาข้อมูลได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ YouTube ก็ได้ครับ มีคนรีวิวอยู่ครับ แบบเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับตัวนี้ผมคัดและเช็คสภาพมาฝากสำหรับใครที่สนใจนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส แล้วก็เป็นรถบ้านแท้ เป็นรถมือเดียว เป็นรถที่เข้าศูนย์จนปัจจุบัน ดูแลสภาพดีมากๆนะครับใครอยากได้ใช้งานก็ลองชมดูได้นะครับถ้าถามว่าวิ่งเยอะไหมปี 2017 ไมล์ 190,000 ก็บอกวิ่งเยอะครับเพราะปัจจุบันที่ผมเจอและนำเสนออยู่บ่อยๆรถปี 2010 ประมาณนู้นยังวิ่งกันแสนต้นๆนะครับก็แต่เขาดูสภาพดีครับดูแลดีใครได้ไปก็ลองชมดูได้ครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับมาลองขับได้เลยครับผมก็แจ้งตรงไม่มีหมกครับอะไรที่บอกได้บอกหมดครับอะไรที่รู้ได้ก็บอกหมดครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกแล้วครับว่าจะพร้อมและชอบกับรุ่นนี้สไตล์นี้หรือไม่นะครับรถตลาดรถโตโยต้า ใช้ได้ดูแลสบายใช้กันได้อีกยาวๆนะครับที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้รูปเพิ่มก็ไลน์มาได้ครับเบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับเครดิตดีออกรถ0 บาทได้ครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรถสวยครบจบเอาไปใช้งานได้เลยครับสีดำดุสภาพดีเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับรถสภาพงามมากๆนะครับมาชมมาเช็คทดลองขับได้เลยครับถ้าใครไม่ชอบเกียร์ ตัวนี้ก็มีอีก2คันนะครับเป็นปี 2017 เหมือนกันครับแต่เป็นเครื่อง 1,600 ครับก็ถ้าไม่ชอบเครื่อง 1,800 ก็ลองไปชมเครื่อง 1,600 นะครับจอดอยู่3คันนะครับตอนนี้เครื่อง 1,600 2คัน 1,800 1คันนะครับปี 2017 ครับผมชมดูได้เช็คดูได้ครับรถอยู่แถวมีนบุรีนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอะไรละเอียดนะครับสำหรับ YouTube ครับ